อนนี้เนี่ยคุณหยิมรอนานแล้วเราก็เห็นใจคุณหยิมนะฮะ
อืม ครับ อ่า
ต้อนรับคุณหยิมด้วยนะครับกับบัดดี้หยิมจาก Amorini Gems สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคย
แล้วก็คุณป้าแล้วก็แฟนๆ เก้าสิบสี่ เช่นเคยนะคะ
อื ม
สวัสดีเก้าเดือนเก้าด้วยคุณหยิม
อ่าคำถามแรกเลย
ว่า
โดนกันไปกี่ตังค์แล้ววันนี้
เดี๋ยว เมื่อกี้ถามคุณหยิมแล้วคุณหยิมบอกว่าเดี๋ยวก่อนใช่ไหม
<laughs> เออ ยังอยู่ในตะกร้าค่ะ <laughs> เออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอช็อปตอนเย็นนะฮะ
อ่า
เออวันนี้เก้าเดือนเก้าแล้วก็เป็นโอกาสที่เหมาะเลย เพราะว่า Amorini Gems phone in มา
ครับ อ่า
แน่นอนว่าสินค้าวันนี้
ครับผม
ลดอลังแล้วดีไซน์ปังเวอร์เลยใช่ไหมฮะคุณหยิมครับ
อุ้ยเดี๋ยววงนี้เหรอ
ใช่วงนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ย
อ่า
โอ้โห นี่คือแทงตาแม่ยายเลยเนี่ยพูดเลยวงนี้ <laughs> เออ
นี่อ่ะ เริ่มแล้วนะฮะเราขึ้นรูปในไลฟ์เรียบร้อยแล้วคุณหยิมวงนี้สเปคยังไงบ้างครับ
ครับผม
วงนี้นะคะจะเป็นแหวนเพชรที่ดีไซน์พิเศษมากๆค่ะ ก็จะเป็นทรงมาคีค่ะตัวนี้เพชรกลางก็จะเป็นเอ่อทรงมาคีแล้วก็จะเป็น
อืม
Light Yellow Diamond นะคะ ก็คือจะเป็นเพชรที่เป็นแบบคัดเป็นสีพิเศษเลย ก็คือจะไม่ได้เหมือนแบบสีปกติที่เราเคยเห็นตามท้องตลาด อันนี้จะเป็นคัดพิเศษเป็นแฟนซีเลยค่ะ แล้วก็เม็ดกลางนะคะ
อืม
จะเป็นไซส์ห้าสิบสามตังค่ะ แล้วก็ตัวเรือนเขาก็คือจะล้อมหน้าให้เข้ากับไซส์เอ่อมาคีไซส์สองกะรัตเลยอะค่ะ
ว้าว
อืมอุ้ยสเปคแบบจัดเต็มมากเลยนะ
ใช่ อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้แหวนที่ใส่แล้วดูเต็มหน้านิ้ว
อืม
เป็นแหวนเพชรที่ใส่แล้วเห็นเพชรอย่างชัดเจนในระยะหนึ่งร้อยเมตรเลยใช่ไหมคุณหยิม
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆทรงนี้นะคะ แอบบอกนิดนึงว่าเจ้าสาวที่กำลังหาแหวนแต่งงานอยู่อยากจะได้แบบเออเป็นแหวนแต่งงานแบบทรง
อืม
Pinterest ที่แบบสายฝอนิดนึงไม่เหมือนใครก็แนะนำให้เป็นทรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวมาคีนี้นะคะ ก็คือสำหรับเหมาะกับเอ่อคุณสาวๆที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ชอบความจำเจแนะนำให้เป็นทรงนี้ได้เลยค่ะ
เอ
อ
อ นี่ไงมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแนะนำว่าจริงๆแล้วแหวนแต่งงานไม่ใช่จำกัดความเฉพาะเพชรเม็ดชูสำหรับว่าที่เจ้าสาวเท่านั้น
ืม จริงๆบางคนนะแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน
เออ แล้วเมื่อกี้ที่คุณหยิมบอกแสดงว่าทรงนี้กำลังฮิตใน
อืม
Pinterest เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้แอบไปดูความหมายมานิดนึงว่าเพชรทรงมาคีนี่คือแบบมีความหมายที่โรแมนติกมากๆเลยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้นะคะ เริ่มต้นจากอ่าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่อะค่ะ คือเขาอยากจะหาแบบเป็นแหวนเพชรให้กับเอ่อผู้หญิงที่เขารักมาก แล้วก็อยากจะได้ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร ก็เลยได้มาเป็นเพชรทรงมาคีนี้
อื
ซึ่งความหมายก็คือโรแมนติกมากๆ
ม
Amorini Gems มีจัดให้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้แหวนทรงที่ไม่เหมือนใครก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ
จ้านอกจากดีไซน์แหวนจะไม่เหมือนใคร
อื ม ครับ
จัดเต็มกับสเปคที่อลังการแบบนี้
อ่าฮะ
ราคาล่ะครับจัดเต็มให้กับคุณผู้ฟังของเราหรือเปล่าฮะคุณหยิม
จัดเต็มแน่นอนค่ะ วงนี้นะคะมีวงเดียวชิ้นเดียวเลยราคาปกติ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าสำหรับ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม นะคะ Amorini จัดให้พิเศษสุดๆเลยเพียง หกหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าว
อุ้ยหกหมื่นสี่พันสามร้อยนี่คือสเปคอลังการอย่างขนาดนี้นะ
ราคาเกือบเหยียบแสนเหลือ หกหมื่นสี่พันสามร้อย
โอ้โห
นะฮะ เรียกได้ว่าจัดมาให้ตรงกับสเต็ปเป๊ะ เก้า เดือน เก้า พอดิบพอดีเลยนะคุณหยิม
อันนี้คือบอกเลยว่าวงเดียวเท่านั้นเลยนะ
เออ มีวงเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย ใครที่แบบว่าอยากจะได้แหวนแต่งงานที่ไม่ซ้ำใครวงนี้ห้ามพลาดจริงๆ
จริงนะฮะเราแนะนำว่าไปไปคุยกันได้ที่โชว์รูมของเขานะฮะ
เออ ใช่นะครับ คุณหยิมครับสำหรับแหวนแต่งงานในรูปแบบอื่นๆในเดือนนี้เดี๋ยวจะมีคอลเลกชันมาใหม่อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็จริงๆคือของมาแล้วแหละแต่ว่ารอแอดมินถ่ายภาพกันนิดนึง
อืม
เพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบเร่งทยอยกันถ่ายภาพ เพราะว่ามันมีมีเข้ามาเยอะมากทั้งเป็นแบบของคุณผู้ชาย แล้วก็เป็นแบบของคุณผู้หญิง แล้วก็แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านสนใจนะคะ
อืม
อยากจะชมแบบก่อนก็คือสามารถ inbox มาหาเราก่อนได้เลยค่ะ
อ่า
อืมเขาเรียกว่าจับจองสิทธิ์กันก่อนว่างี้
ใช่ หรือว่าจะแวะเข้าไปแบบว่าเลือกลองด้วยตัวเองทาง Amorini Gems ก็ยินดีให้บริการแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องจองคิวล่วงหน้ากันหน่อยอย่างนั้นเนาะ
อ่า นัดแนะกันนิดหนึ่งนะครับมีมีโปรโมชั่นประจำเดือนนี้อะไรบ้างฮะคุณหยิมฮะ
อืม ครับ
เดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษก็คือรับส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าออมนะคะ สนใจออมก็คือรับส่วนลดพิเศษถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาก็คือสามารถที่จะแบบ เอ่อ ทักหาแอดมิน หรือว่าคุยกับ buddy ที่ Amorini Gems ได้ว่าอยากจะชมสินค้าชิ้นไหนแบบไหนอะไรยังไง ก็คือเราจะสามารถที่จะวิดีโอคอลคุยกันได้ค่ะ
อ่า
อ
นี่ไงบริการแบบว่าเขาเรียกว่าบริการด้วยใจ
ืม จริงนะครับ
นะฮะอืม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็
ไอ้
Amorini Gems ยินดีให้บริการเนาะตั้ม
ใช่นะครับให้คุณได้เป็นเจ้าของเครื่องประดับเพชรแท้นะครับในราคาสบายใจสบายกระเป๋าตังค์ด้วยนะฮะ
เออ ใช่ ย้ำว่าวงนี้จาก
อืม
เก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ หกหมื่นสี่พันสามร้อย วงเดียวเท่านั้น ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะคุณผู้ฟัง
อ่ะไปเจอกันที่
เออ
Amorini Gems ได้เลยนะฮะโชว์รูมเยื้องกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะครับจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนั่นเองฮะ
อืม ใช่ครับ
แนะนำว่าให้โทรจองคิวก่อนนะเผื่อว่าใครที่จะไปดูสินค้าหน้าเคาน์เตอร์นะ
ใช่ คุณหยิมฝากเบอร์ไว้นิดนึงฮะ
อืม
เผื่อว่าใครฟังอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะเข้าไปดูสินค้าที่ Amorini Gems จะได้จองคิวล่วงหน้าครับ
ได้ค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดแปด นะคะ เจ็ดเก้าสอง สามหกสองเก้า ค่ะ หรือว่าทักมาที่ Facebook Amorini Gems หรือเพจ Amorini Gems หาดใหญ่ได้เลยนะค
อ่
อ่
ะ
าได้เลยนะครับ
าพูดเลย ว่าที่นี่คือที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันกับ Amorini Gems นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณหยิมมากๆเลยนะฮะ
ใช่เลยขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเออ
อ่านะครับพูดเลยว่าตรงนี้ให้คุณได้เป็นเจ้าของเครื่องประดับเพชรแท้นะครับแบบสบายใจด้วยนะครับ
ดูแลตัวเอง
ครับผม
แล้วก็รับคำแนะนำดีๆนะครับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์นะฮะแล้วยิ่งช่วงนี้นะเป็นเทศกาลที่แบบว่าแต่งงานตามปกติแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้คือยังจัดพิธีไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
อืม ใช่ สวมแหวนไปก่อน
มั่นหมายไว้ก่อน
ถูกต้องนะฮะ
เออ
Amorini Gems นะครับ
ครับผมไปเจอกัน
ที่หนึ่งเรื่องแหวนแต่งงานครับผม
อ่ะไปเดี๋ยวเรา